วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ ห้าสิบเจ็ด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเกิดใหม่ บทที่ ห้าสิบเจ็ด ตอนที่หนึ่ง แบ่งเป็นสามประเด็น บทที่ ห้าสิบเจ็ด ปกครองด้วยความเที่ยงธรรม เนื้อความ ปกครองเที่ยงธรรม ชนะด้วยกลยุทธ์ ปกครองโดยไม่ก่อปัญหา ข้ารู้เหตุผลได้อย่างไร เพราะว่าทั่วหล้ามีข้อห้ามมากหลาย ปวงชนจึงยิ่งอดอยาก ปวงชนมีอาวุธมาก ชาติจึงยิ่งมืดมนสับสน คนละโมบยิ่งฉกฉวย ความชั่วร้ายจึงเกิดขึ้นมากมาย กฎหมายมากเข้มงวด โจรผู้ร้ายจึงเพิ่มทวี ดังนั้น อริยบุคคลกล่าวว่า ข้าอูเหวย ปวงชนจึงเปลี่ยนแปลงเอง ข้าไม่ก่อปัญหา ประชาจะมั่งคั่ง ข้าสงบนิ่ง ปวงชนจึงสุภาพเรียบร้อย ข้าไร้ทยานอยาก ปวงชนจะเรียบง่าย ปกครองเที่ยงธรรม ชนะด้วยกลยุทธ์ ปกครองโดยไม่ก่อปัญหา ประโยคที่มีชื่อเสียงที่สุดสามประโยคของบทนี้คือ ปกครองเที่ยงธรรม ชนะด้วยกลยุทธ์ ปกครองโดยไม่ก่อปัญหา ซึ่งเป็นหลักชี้นำสำคัญในการปกครองประเทศและทั่วหล้าให้สงบสุขของท่านเหลาจือ ทั้งยังเป็นประโยคเตือนสติอันมีชื่อเสียงของคัมภีร์เต้าเต๋อจิงทั้งเล่ม ในบทนี้ท่านเหลาจือได้ดำเนินการเปรียบเทียบประสิทธิผลของการปกครองทั้งสองแบบ ให้ผู้คนพิจารณาด้วยตนเองว่า ผลร้ายทั้งหลายล้วนเกิดจากการไม่อูเหวย ไม่สงบนิ่ง ก่อปัญหา และทะยานอยาก ด้วยเหตุนี้มีเพียงการปฏิบัติตามการทวนวิถีด้วยยาดีสี่ขนาน อันได้แก่ อูเหวย สงบนิ่ง ไม่ก่อปัญหา และไร้ทะยานอยาก จึงจะเป็นการเยียวยาถูกโรคได้ ช่วยฟื้นฟูทั่วหล้าให้สงบสุข คัมภีร์บทนี้มีสองตอน หกประเด็น และ สิบแปด หัวข้อย่อย ตอนที่หนึ่งมีเนื้อความว่า ปกครองเที่ยงธรรม ชนะด้วยกลยุทธ์ ปกครองโดยไม่ก่อปัญหา ซึ่งจะแบ่งการอธิบายออกเป็นสามประเด็นดังนี้ ประเด็นที่หนึ่ง ยามปกติใช้ความเที่ยงธรรม ยามมีอุปสรรคใช้กลยุทธ์ สุดท้ายปกครองทั่วหล้าโดยไม่ก่อปัญหา ประเด็นที่สอง ทั่วหล้าเป็นกายทิพย์เดียวกัน ต้องใช้รูปแบบที่ไม่ก่อปัญหา จึงมีการก่อเกิด ประเด็นที่สาม การฝึกปฏิบัติคือเนื้อแท้ที่สอดคล้องเต๋า และเป็นการประยุกต์ใช้เต๋า เนื้อแท้และการประยุกต์ใช้เป็นหนึ่งเดียว อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ ห้า ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่